น้องไม่สบายเพราะว่าปวดท้องมาก
เฮ้ยมีแผงเงินไหม ไม่รู้ ลูกเดี๋ยวก็หาย
ถ้าแม่ติ๋มเป็นแทนเลยแม่ติ๋มเป็นแทนแล้วตอนนี้
ข่าวด่วนในวันนี้นะครับ วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้ทำการแสดงที่บ้านหนองสังนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวันนี้มี เอฟ ซี จำนวนมากนะครับ มารอชมการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีอาการปวดท้องนะครับ เป็นโรคประจำเดือนนะครับ แล้วก็เป็นโรคกระเพาะทำให้เกิดอาการเกร็งท้อง แต่น้องยืนยันนะครับว่าจะขึ้นทำการแสดงนะครับ แสดงถึงสปิริตอันแรงกล้าของน้องนะครับ ที่ไม่ยอมยกเลิกนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ตั้งหน้าตั้งตารอชมการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ และน้องก็ตั้งใจอย่างมากเลยนะครับ ที่จะทำการแสดงในครั้งนี้นะครับ
ยำยำ
ก่อนที่น้องจะขึ้นร้องเพลงนะครับ ก็มีพี่ๆแม่ๆนะครับ พ่อๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาให้กำลังใจน้องบนเวทีเลยนะครับ ก่อนที่น้องจะทำการแสดงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นภาพประทับใจมากๆ และบอสโจก็มาให้กำลังใจน้องนะครับ และน้องก็ยืนยันนะครับว่าจะทำการแสดงทั้งๆที่ยังเจ็บท้องอยู่นะครับ น้องมีความตั้งใจจริงๆนะครับ ที่จะมาแสดงในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะเป็นจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็มี เอฟ ซี จำนวนมากมารอน้องนะครับ เราจะต้องให้กำลังใจน้องกันนะครับ
ไม่น้อง
เด็กตาดำก็พุทธมสามเจ้ากศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่รักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บบุญมสามยังเข้าสู่ใจ บอกหักความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ตัดสุดเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝั เหมือนฟ้าบันดาลมาพันเมาโลกมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ บอกที่งงพ่อหัวหน้าวงรักเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาหมอลำว่าลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพอเพื่อสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟซี นำเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษสุขุมสุขคนขออภัยนะคะมื้อนี้ล่ะอาจจะเสียงบ่ดีปานใดนะคะเด้อความบ่สบายเนาะค่ะเนาะแต่ก็ ออกมาพบปะกับพี่น้องชาวศรีสะเกษสุขุมสุขคนคือเก่าเด้อค่ะ
แต่เชื่อไหมครับว่าระหว่างทำการแสดงนั้นนะครับ น้องไม่ไหวจริงๆนะครับ เพราะว่าการร้องเพลงนั้นจะต้องใช้พลัง ลมพลังปอดนะครับ แล้วก็จะต้องใช้พลังมากๆเลยนะครับทำให้เกิดอาการปวดท้องเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในระหว่างที่น้องร้องอยู่นะครับ ก็มีอาการเจ็บมากๆนะครับ จากที่เราได้เห็นในภาพกันนะครับ แล้วน้องก็ได้หยุดร้องนะครับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีก็ต่างช่วยกันร้องเพลงเพื่อที่จะให้น้องมีกำลังใจในการร้องเพลงต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับ ในการแสดงครั้งนี้นะครับ
หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาบ่ลำว่าลองได้บ่ ตอบไปว่าได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพอเพื่อสิเมตตาเด็กน้อยตา ที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟซีนำเขา หากลง ลูกตา ผู้ใจเชียร์สา ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับ ความประทับใจด้านหน้าเวทีเป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับ ที่แฟนๆ เอฟ ซี นะครับ ต่างเอาใจช่วยน้องอุ๋งอิ๋งให้ร้องเพลงจนจบนะครับ ด้านข้างเวทีนะครับ ก็ยังมีแม่แม่แม่ปีแม่แก้มแม่นมติ่มนะครับ มาให้กำลังใจน้องนะครับ ระหว่างที่น้องร้อง น้องอาจจะสะดุดบ้างนะครับ แม่แก้มก็ยังช่วยน้องในการร้องด้วยนะครับ เพื่อให้การร้องเพลงนะครับ เป็นไปอย่างไม่มีสะดุดนะครับ สร้างความประทับใจแก่ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับ ในวันนี้
ที่ว่าที่มาภาพเจ็ดสีบ่ร้องหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เปลี่ยน ยืนคอยท่ามือที่พาใจขึ้นมาเล่นเฮ็ดแนวปวดร้าวมันเจ้าอยู่ใจเฮ็ดเอาไว้ปีใหม่ของแขกเอิ้นมาแฟนบ้านกันนังงามคนมาทาน้ำตาย้อยหลังหาว่าให้ลงมาส่งน้องอา ตะวันแดงโบราณฟังใหม่อาแต้มสดใสมองไหลน้ำตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้หักพายถ่ายรูปเอาไว้ค่า ใจบ่มาแน่นคือสีแต้มผาเห็นไหมบัดหน้านายแค่นอใจสั่น ความหมายคือมองคือแสงความหาอ่อนแอเวลาลอยทางใจ ภาพแค่สีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจของบ่ทันโดนจะเปลี่ยนไปคนที่ป้องคาถาว่าในน้ำตาไหลทางยาวยาว ฝน ลำมาตามหัวใจกันลำมาตามหัวใจกันงานว่ามีหนึ่งก็ดึงอาจบ่อยู่ทั้งหูมันควรจะเจ้าเจ้าหัวเติมสิได้อยู่คนก็จะละให้โลกมันหูเป็นคนหูสักทีมันช้ำงานที่ดำเสียงดังลงได้
หลังจากที่น้องลงจากเวทีนะครับ น้องก็โพสต์ใน Facebook นะครับว่าเจ็บท้องหนักมาก แต่ก็สู้คือเก่าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า นี่แหละครับ เป็นโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มี เอฟ ซี จำนวนมากมายนะครับ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องให้หายป่วยไวๆนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ พ่อแม่นะครับ ก็ได้พาน้องอุ๋งอิ๋งไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาใจช่วยน้องขอให้น้องหายไวๆนะครับ แล้วก็ติดตามอาการของน้องว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ก็เป็นกำลังใจขอให้น้องอุ๋งอิ๋งหายป่วยเร็วๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พักผ่อนมากๆ เพื่อที่จะได้กลับมาร้องเพลงให้พวกเราได้ฟังกันต่อนะครับ สวัสดีครับ